สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter พลังเย็นสูงสุด สามหมื่นหกพัน บี ที ยู สนับสนุนโดย เนสกาแฟ Blend and Brew ผสานกาแฟสองสายพันธุ์ เข้ม นุ่ม ลงตัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้มาติดตามความคืบหน้ากรณีของคุณครูหรือว่าครูพี่เลี้ยงที่ทำร้ายร่างกายเด็กที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะครับมีความคืบหน้าก่อนหน้านี้ มีหลากขึ้นมีหลากหลายคดีมีผู้ก่อเหตุหลายคนบางส่วนมีความคืบหน้าไปแล้วแต่ว่าความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นวันนี้คือเรื่องของการพูดคุยกันถึงเรื่องเงินชดเชยเยียวยาที่ทางผู้ปกครองร้องไปยังโรงเรียนวันนี้มีการนัดหมายกันเพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้มีผู้ปกครองมีทนายความแต่กลับไม่เห็นตัวแทนของโรงเรียนเดินทางมาขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งที่วันนี้เราต้องติดตามก็คือเรื่องของสภาวะจิตใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกือบเกือบสองเดือนแล้วนะครับสภาวะจิตใจสภาพจิตใจของเด็กๆแล้วก็พฤติกรรมที่เคยเปลี่ยนไปณวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราติดตามแล้วก็วิเคราะห์แนวทางทั้งหมดกันวันนี้เริ่มต้นที่บรรยากาศเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาการเจรจาไกล่เกลี่ยกันที่สำนักงานอัยการสูงสุดครับ โดยช่วงสายของวันนี้นะครับที่สำนักงานอัยการสูงสุดมีผู้ปกครองของเด็กๆที่เคยถูกพี่เลี้ยงจุ๋มและก็ครูพี่เลี้ยงทำร้ายร่างกายพร้อมด้วยนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับก็ได้เดินทางมาที่สำนักงานอัยการสูงสุดวันนี้นัดหมายกันคือเจรจาไกล่เกลี่ยกันเรื่องของการชดเชยค่าเสียหายให้กับผู้ปกครองตามที่ผู้ปกครองเนี่ยได้เคยยื่นฟ้องคดีแพ่งเอาไว้แต่วันนี้ครับจนถึงเวลาแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่มีตัวแทนของโรงเรียนเข้าร่วมเจรจาซึ่งทางผู้บริหารของโรงเรียนก็ตอบกลับมาที่สำนักงานอัยการสูงสุดผ่านทางจดหมายเป็นเอกสารมานะครับเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนโดยระบุว่าขอปฏิเสธการไกล่เกลี่ยเพราะว่าไม่สมัครใจพูดคุยและจะต้องการที่จะรอฟังคำตัดสินของศาลก่อน ขณะที่ความเคลื่อนไหวของวันนี้จากการเจรจาโดยทนายรณรงค์เองให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนบอกว่าอัยการรับเรื่องนี้ไว้เป็นเรื่องพิเศษเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนแล้วก็เป็นการละเมิดสิทธิที่ร้ายแรงต่อเด็กนะครับเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างไม่ให้โรงเรียนอื่นเนี่ยเอาแบบอย่าง ซึ่งทางผู้ปกครองเองมีการเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงินเยียวยาสภาพจิตใจเด็กๆเนี่ยรายละ ห้า ล้านบาทรวมแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก รายด้วยกันรวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทและแม้ว่าวันนี้ทางโรงเรียนจะไม่มาพูดคุยแต่ว่าทางอัยการสูงสุดก็จะดำเนินการฟ้องร้องทางแพ่งตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
เพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างและก็ไม่ให้โรงเรียนเอกชนอื่นๆหรือโรงเรียนรัฐบาลอื่นๆไม่เอาเป็นตัวอย่างในกรณีที่พบเห็นครูที่กระทำกับเด็กอย่างรุนแรงแล้วยังปล่อยปละละเลยหรือทำกันเป็นกิจวัตรประจำวันหรือทำกันเป็นอัตวิสัย วันนี้จะมีการไกล่เกลี่ยครั้งแรกที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาอาจจะมีการไกล่เกลี่ยกันบ้างแต่ก็เป็นการไกล่เกลี่ยผ่านกระทรวงศึกษาธิการซึ่งไม่ได้มีอำนาจในในการฟ้องในคดีแพ่งหรือคดีอาญาแตกต่างจากทางสำนักงานอัยการซึ่งเป็นคนฟ้องคดีทางอาญาและทางแพ่งเอง
ส่วนทางสำนักอัยการโดยนายประยุทธ์เพชรคุณนะครับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยระบุว่าวันนี้เป็นการนัดไกล่เกลี่ยกันเพื่อลดคดีในชั้นศาลแต่ว่าเมื่อไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นแน่นอนว่าหลังจากนี้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดก็จะหารือร่วมกันกับคณะทำงานกับผู้ปกครองซึ่งอาจจะมีการทำหนังสือเชิญมาอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าหากว่าโรงเรียนไม่สมัครใจมาไกล่เกลี่ยเนี่ยก็จะช่วยดูแลเรื่องของช่องทางตามกฎหมายต่อไปหลังจากนี้ครับ
การไกล่เกลี่ยหรือเรียกค่าเสียหายนั้นมันเป็นความสมัครใจทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะใช้ความพยายามที่จะให้ทางโรงเรียนเนี่ย เชิญเข้ามามาพูดคุยกัน แต่ถ้าสมมุตินะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ก้าวล่วงว่าผลการเจรจาของทางคณะผู้บริหารสกชกับทางผู้ปกครองเนี่ยจะ จบยังไงหรือรวมท่านได้ประสานไปทางโรงเรียนจะได้ข้อยุติยังไงต้องรอรอผลการประชุมนิดนึงแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าสมมุติว่าทางโรงเรียนไม่สมัครใจเข้ามาไกล่เกลี่ยนะครับขั้นตอนต่อไปจะดำเนินการอะไรได้แค่ไหนเพียงใดตามขั้นตอนกฎหมายที่เปิดช่องให้ทำอันนี้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำอย่างเต็มที่
เท่ากับว่าวันนี้การเจรจาไม่เกิดหลังจากนี้จะมีการประสานทางโรงเรียนต่อไปแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนนะฮะนี่คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นวันนี้ทางแพ่งทีนี้ไปดูคดีความที่มีความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ไปแล้วนะฮะก็คือคดีอาญาก็มีหลายคดีในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มีความเคลื่อนไหวมีความคืบหน้าไปในหลายคดีแล้วนะครับคุณครูบุคลากรของโรงเรียนที่มีความผิดในฐานทำร้ายร่างกายแล้วก็ฝ่าฝืนพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยนะครับมีการส่งฟ้องไป สิบเก้า คดีตอนนี้ตัดสินไปแล้ว เจ็ด คดีในความผิดทั้งสิ้นเนี่ยสิบสาม กระทงมีคำพิพากษาจำคุกความผิดกระทงละ สิบห้า วันโดยไม่รอลงอาญาส่วนที่เหลือหลังจากนี้ก็จะทยอยตัดสินกันต่อไปโดยหนึ่งในคดีที่ตัดสินไปแล้วก็คือกรณีของพี่เลี้ยงจุ๋มฮะนางสาวออนอุมาปลอดโปร่งเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนศาลอ่านคำพิพากษานะครับกรณีที่พนักงานอัยการเนี่ยเป็นโจทก์นะครับ ฟ้องพี่เลี้ยงจุ๋มในข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจแล้วก็ยังมีข้อหากระทำหรือว่าละเว้นการกระทำที่ก่อให้เกิดการทารุณต่อเด็กโดยศาลอ่านคำพิพากษารวมเนี่ยเจ็ดสำนวนจำเลยให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งครับเหลือจำคุกกระทงละสิบห้าวันรวมแล้วกรณีพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยต้องถูกจำคุกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวันศาลอนุญาตให้ประกันตัวได้ใช้วงเงินค้ำประกัน สามหมื่นเก้าพัน บาทด้วยกัน ส่วนคำร้องเรื่องขอสินไหมทดแทนจากพี่เลี้ยงจุ๋มผู้เสียหายที่เกี่ยวเนื่องกับพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยมีเจ็ดคดีในการยื่นคำร้องให้จำเลยชดใช้เงินแต่ละคดีประมาณห้าล้านบาทนะครับศาลกำหนดให้นัดสืบพยาน ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้กรณีเงินนี้ ไม่เกี่ยวกับที่ฟ้องโรงเรียนคนละส่วนกันนะครับทางแพ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนที่ผู้ปกครองฟ้องตัวคุณครูตัวพี่เลี้ยงที่ก่อเหตุกับอีกส่วนคือฟ้องทางโรงเรียนที่ไม่ดูแลนะครับที่ ไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดไว้ได้อันนี้แยกกันสองส่วนด้วยกันซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ตามความเคลื่อนไหวน่าจะประมาณช่วงเดือนธันวาคมขณะเดียวกันนะครับศาลพิเคราะห์คำร้องผลการประกันตัวพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยในคดีทำร้ายร่างกายเด็กเนี่ยรวมแล้วเจ็ดสำนวนศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับโดยทุกคดีมีสี่สำนวนสี่คดีอันนี้ตีราคาประกัน แปดพัน บาทเป็นหลักทรัพย์เดิมส่วนอีกสองสำนวนจำคุกสองกระทงตีราคาประกันสำนวนละ หนึ่งหมื่น บาทและอีกหนึ่งคดีหนึ่งสำนวนจำคุกอีกห้ากระทงตีราคาประกัน สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ขณะที่พี่เลี้ยงจุ๋มเองก็ฟ้องหนึ่งในผู้ปกครองที่เข้ามาทำร้ายร่างกายตัวเธอนะฮะเพราะว่าบันดาลโทสะอันนี้ก็ติดตามความคืบหน้าไปแล้วก่อนหน้านี้ก็มีการเปรียบเทียบปรับแล้วก็จบคดีกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนอกจากกรณีพี่เลี้ยงจุ๋มแล้วก็ยังมีคนอื่นๆอย่างเช่นครูอิงนางสาวโชสิตาชมเชยครูอิงถูกตัดสินจำคุกหนึ่งเดือนนะครับ นางสาวนิพาพรหรือว่านิปานเพ็งอันนี้ถูกตัดสินจำคุกสิบห้าวัน อีกคนคือนางพาลินีหรือว่ากิ๊กกลิ่นเดชถูกตัดสินจำคุกกระทงละสิบห้าวันคนนี้เนี่ยโดนสามกระทงทั้งหมดเป็นสี่สิบห้าวันคนที่สี่นางสาวอภัสราทองสุขหรือว่ามิ้วถูกตัดสินจำคุกสิบห้าวันและคนที่ห้านางสาวพจนาวพักเพชรหรือว่าครูน้ำหวานนะถูกตัดสินจำคุกสิบห้าวัน นอกจากนี้แล้วเนี่ยวันนี้หลังจากที่มีการพูดคุยกันทั้งผู้ปกครองทั้งทนายและก็อัยการเนี่ยนะครับได้ให้ความสำคัญเรื่องของการดูแลบำบัดจิตใจของเด็กโดยวันนี้มีการคุยทั้งผู้ปกครองทั้งแพทย์เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการนำเด็กๆเข้าสู่แผนฟื้นฟูบำบัดจิตใจโดยแพทย์จะใช้เวลา สามสิบ วันในการประสานงานไปยังผู้ปกครองเพื่อนำเด็กๆเข้าแผนฟื้นฟูบำบัดนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็จะประกอบเข้าไปในค่าเสียหายที่มีการเรียกร้องต่อผู้บริหารโรงเรียนอีกครั้งแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยหลังจากที่วันนี้ไม่มีการมาเจรจาพูดคุยของทางโรงเรียนเดี๋ยวจะมีการทำหนังสือเรียกผู้บริหารโรงเรียนมาคุยอีกครั้งหนึ่งประมาณปลายเดือนธันวาคมนี้ครับ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยจนถึงวันนี้ก็กินระยะเวลาเกือบเกือบสองเดือนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดนอกจากเรื่องของคดีความที่เราต้องติดตามความคืบหน้าคือเรื่องของสภาพจิตใจของเด็กๆณวันนี้สภาวะจิตใจจากข้อมูลที่ผู้ปกครองได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเนี่ยต้องยอมรับว่าสภาวะจิตใจของเด็กๆยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าที่ควรครับ วันนี้มีเสียงสะท้อนจากผู้ปกครองของเด็กๆที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับคนแรกเป็นน้องชั้นเตรียมอนุบาล ผู้ปกครองบอกว่าลูกยังอยู่ในอาการหวาดกลัวยังผวายังนอนละเมอยังมีร้องไห้ตอนกลางคืนแล้วลักษณะการพูดคุยก็เหมือนกับอยู่ในอารมณ์หวาดกลัวอยู่บ่อยๆแม้ว่าอาการจะดีขึ้นบ้างแต่ก็ไม่หายขาดบางครั้งยังมีอารมณ์รุนแรงยังมีการทำร้ายตัวเองอาการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ถูกทำร้ายที่โรงเรียนครับตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาเยียวยา ขณะที่ผู้ปกครองท่านนี้ครับยังระบุอีกว่าผ่านมาเกือบสองเดือนแล้วแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยไม่เคยออกมารับผิดชอบอะไรตอนนี้ได้รับเพียงแค่เงินค่าเทอมเนี่ย คืนเท่านั้น ไม่มีการชดเชยเยียวยาหรือว่ารับผิดชอบส่วนอื่นๆเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยมองว่าจำนวนเงินที่เรียกร้องไปเป็นค่าเสียหายห้าล้านบาทเนี่ยไม่อยากให้มองว่าตีอ่าไม่อยากให้มองที่ตัวเงินว่าถูกว่าแพงว่ามากว่าน้อยแค่ไหนแต่ว่าอยากจะให้มองกันที่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเด็กมากกว่าครับ
น้องก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ก็ยังไม่ได้หายในทันทีก็คือว่ายังมีการนอนผวายังมีการละเมอ นะครับก็ยังมีการอารมณ์รุนแรงซึ่งซึ่ง เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาระหว่างที่น้องก็โดนทำร้ายที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีการติดต่อ กับโรงเรียนกับทางผู้ปกครองใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการติดต่อเลยทางโรงเรียนนิ่งมากแล้วก็เขาก็ทำงานดำเนินธุรกิจของเขาต่อไปเรื่อยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผู้ปกครองก็รอไป รอไปเรื่อยๆรอ ดูซิว่าโรงเรียนเนี่ยจะออกมา คุยกับทางผู้ปกครองเมื่อไหร่จนถึงวันนี้ครับ
ส่วนผู้ปกครองอีกท่านบอกว่าแม้ว่าจำนวนเงินที่เรียกร้องไป อาจจะมากแต่ว่ามันก็ยังไม่คุ้มกับสิ่งที่ลูกเนี่ยต้องเผชิญแล้วก็ฝากคำถามไปถึงโรงเรียนด้วยนะครับว่าโรงเรียนเนี่ยสามารถทำให้ลูกกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมถ้าหากทำได้ก็พร้อมที่จะไม่รับค่าเสียหายใดๆเลยที่ผ่านมาเด็กๆมีอารมณ์ที่ร่าเริงแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ว่าตอนนี้กลายไปเป็นคนละคนนะฮะแค่ได้ยินเสียงเพลงดังจากรถก็มีอาการหวาดผวามีอาการร้องไห้กันแล้วทุกวันนี้ออกจากบ้านไม่ได้ใช้ชีวิตยากลำบากแม้ว่ากรณีที่เกิดขึ้นจะไม่มีคลิปหลักฐานแต่ว่าการถูกทารุณในห้องน้ำการโดนกักขังเหตุการณ์นี้กระทบกับจิตใจมากทั้งที่ต่อสู้มาโดยตลอดตั้งแต่ต้นแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าไม่เคยได้รับความยุติธรรม
ทุกวันนี้นะครับเสียงแค่เสียงเพลงอะเสียงรถแต่งเครื่องเงี้ยแต่งเสียงแบบตุ้มๆอย่างเงี้ยลูกผมร้องไห้ผวาปิดประตูล็อกประตูหน้าตรงหน้าต่าง มันมันมันยิ่งกว่าครับโอเคลูกผมไม่มีคลิปนะครับ แต่ลูกผมโดนทารุณในห้องน้ำโดนกักขังนะครับ ถามว่ามันคุ้มไหมครับกับห้าล้าน ลูกผมโดนขังอ่ะ แล้วทุกวันนี้ลูกผมต้องมานั่งปิดประตูปิดหน้าต่างทุกวันนี้ ผมสะเทือนใจแค่ไหนมีใครรู้มั้งไหมครับ
คุณผู้ชมครับผมมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเป็นลักษณะใกล้เคียงกันคือครูทำร้ายร่างกายเด็กแต่ว่าอันนี้เป็นเด็กระดับชั้นประถมศึกษานะครับโดยคุณครูคนนี้ก็ได้รับบทลงโทษที่สำคัญเนี่ยบทลงโทษของเขานอกจากเรื่องคดีความที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขายังไม่สามารถทำหน้าที่ครูในพื้นที่ในอนาคตได้อีกต่อไปครับ เหตุการณ์ขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไมอามี่ของสหรัฐนะครับนางกราเซียมาริโนคนนี้เป็นคุณครูที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายเด็กโดยเด็กคนแรกเนี่ยถูกนางกราเซียเนี่ยจับที่ข้อมือลากเข้าไปห้องน้ำแล้วก็ถูกผลักเข้าไปแล้วก็ปิดประตูขังเอาไว้ส่วนเด็กอีกคนถูกคุณครูใช้หมัดต่อยเข้าที่หลังตำรวจก็เรียกตัวคุณครูมาสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็คุณครูคนนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาขณะที่พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงล่าสุดคุณครูคนนี้ถูกไล่ออกจากโรงเรียนก็ได้รับบทลงโทษและที่สำคัญที่นั่นเขามีบทอย่างนี้ครับว่าถูกตัดสิทธิ์ในการหางานทำในพื้นที่ในอนาคตอีกด้วยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ที่เราต้องให้ความสำคัญคือเรื่องของสภาวะจิตใจแล้วก็สภาพจิตใจของเด็กๆมีข้อมูลจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตีนะครับท่านเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นท่านมีข้อเสนอออกมาว่ากระบวนการหลังจากนี้ควรจะเป็นอย่างไรและที่สำคัญเรื่องของสภาวะจิตใจเด็กๆต้องรีบแก้ปัญหาครับ โดยคุณหมอมีข้อเสนอนะครับว่าเด็กๆควรเข้าสู่กระบวนการคัดกรองสภาพจิตใจโดยกุมารแพทย์ต้องตรวจสอบตามตามขั้นตอนว่าจิตใจเป็นอย่างไรพัฒนาการของเด็กเป็นอย่างไรซึ่งถ้าหากว่าเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบแล้วเนี่ยก็จะทราบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กมีผลกระทบในส่วนใดมากที่สุดแล้วจะได้เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนและที่สำคัญคุณหมอยังพูดถึงหน่วยงานสำคัญอย่างสช.สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเพราะว่าสช.เองเป็นต้นสังกัดเป็นผู้ควบคุมดูแลโรงเรียนแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำให้โรงเรียนรับผิดชอบในส่วนนี้ได้ทางสช.ก็ต้องเข้ามารับผิดชอบขณะเดียวกันนะครับยังมีคำแนะนำว่าต้องคุมเข้มมาตรฐานในโรงเรียนเอกชนมากกว่านี้ต้องมีตู้ร้องทุกข์เพื่อรับเรื่องร้องเรียนภายในโรงเรียนด้วยครับ นี่เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราตามกันต่อวันนี้การเจรจาไกล่เกลี่ยเรื่องของคดีความทางแพ่งเนี่ยไม่เกิดขึ้นเพราะว่าโรงเรียนไม่ส่งตัวแทนมาแต่ว่าอัยการจะส่งหนังสือเรียกตัวแทนโรงเรียนมาอีกครั้งหนึ่งธันวาคมนี้นะฮะแล้วก็ยังมีคดีความอื่นๆที่เป็นคดีอาญาที่หลังจากนี้ก็จะทยอยตัดสินเพิ่มเติมต่อไปนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ